รักกับกูมาเป็นสิบปีจะมองกันในแง่ดีไม่ได้เลยเหรอฮะคิดว่าเจอหน้ากันแล้วกูจะสร้างปัญหาให้เลยหรือไงฮะแล้วเธอต้องการอะไรมาที่นี่ทำไมฮะเอามือถึงมาคืนอ,อีนวลอีนวล <poisoned indo> ไอ้เธอแม่เฮ้ยแม่มึงเถก้ากของมึงมาที่นี่ทำไมฮะถนนซอยบ้านกูไม่ใช่ถนนให้มึงมาเดินเลขหายตัวกวันมาแสกนะเว้ยแม่พอได้แล้วตอนนี้ค่ะคุณแม่ใครแม่มึงฮะมึงไม่ได้พูดออกมาจากโลกกูไม่ต้องจะเอามาเรียกกูว่าแม่แล้วมึงเป็นอะไรนักหนานกูอยากจะรู้นะมึงถึงได้ลาวีลูกกูมาตั้งกี่ปีกี่ชาติแล้วเนี่ยไม่เลิกสักทีกูอยากจะรู้ว่ากูจะต้องโอ๊ยเงนอะไรกับกูนัก เหงาคอยตาไมไเคาะห้องหนูเวลามันอยากทีนี้แม่ก็คิดใหม่แล้วกันนะว่าพฤติกรรมใครกันแน่ที่เหมือนเปรดอุ้ยไอีนี่แม่แม่แม่ไม่เอานะเกิดมีคนถ่ายคลิปขึ้นมาแม่จะทำไงฮะอุ้ยเอามันนี้ทีนี้กลับไปได้ยังฮะยังกูไม่ได้เอามาคืนมึงแค่มือถือแบบน่ะในเมื่อมึงกับแม่มึงอยากให้กูเลิกยุ่งกับมึงนะได้แต่ก่อนจะแยกย้ายจาบกัน อย่าทุกชิ้นที่อยู่ในห้องกูเป็นสิบสิบปีมึงก็เอาคืนไปด้วยจอมหุยเนี่ยของข้าเองทุกชิ้นที่มึงเอามาเยเอาคืไไนไม่ได้น yeah, ไเนาะรวนรองเท้ามึงเอคนมึงเอาคืนหุยแย่เลยเนี่ยเอาคืนไปเลย้ีรวนทำไมพอได้แล้วพอได้แล้วมึงจะอา้ายยี่ ของแม่มันชอบถอดไว้ให้หนูซักตลอดแหละทีนี้แม่ก็เอากลับไปซักให้มันเองแล้วกันนะใจม,ม,มากใช่ไหมฮะอ๋อใจมากใจ่ใจมากเลยยอีกดอก แค่ไหนกูก็ไม่มีวันลืมกับเพื่อนของมึงได้หรอกเพราะมึงมันมเป็น,นแค่อี